สวัสดีจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า มื้อนี้มีวิธีปรุงดินง่ายๆมาเว้าสู่กันฟังจ้าอยู่นี่เฮ็ดสวนเกษตรแบบบ่ได้หมักดินจ้าพี่น้องเฮ็ดแปลงผัก ทุกแปลงสิบ่ได้เฮ็ดบ่อยู่นี่สิบ่เฮ็ดปุ๋ยหมักไว้แต่ว่าสิเฮ็ดปุ๋ยหมักในตัวจ้าสิเฮ็ดปุ๋ยหมักในตัวเฮ็ดปุ๋ยหมักในตัวหมายความว่าคือหมักแล้วก็ ปลูกเลยจ้าพี่น้องหมักแล้วก็ปลูกเลย แต่ว่าการขั้นตอนการหมักสิบ่เฮ็ดคือปุ๋ยหมักทั่วไปจ้า ปุ๋ยหมักทั่วไปเพิ่นสิใส่เศษไม้ใบหญ้ารอง แล้วก็ใส่ฝุ่นแล้วก็ใส่เศษหญ้าแล้วก็ใส่ฝุ่นรองทับกันเป็นชั้นๆชั้นๆจ้าพี่น้อง อันนั้นเพิ่นสิเกิดความร้อนจ้าพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดให้เกิดความร้อนเพิ่นสิย่อยสลาย แต่ในขณะที่เพิ่นกำลังสิย่อยสลายเพิ่นสิเกิดความร้อนจ้าพี่น้องมันสิเกิดความร้อนตัวนั้น เพราะว่าฝุ่นกับหญ้าเขาอยู่นำกัน เขาสิเกิดปฏิกิริยาเฮ็ดให้เกิดความร้อนจ้าพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่สิเฮ็ดแบบว่า หมักไปในตัวแล้วก็ใส่ไปเลยจ้าคือ ขั้นตอนแรกกับขั้นตอน ตอนนี้ก็บ่แตกต่างกันจ้าแต่ว่าตอนนี้ เศษไม้ใบหญ้าที่เอาใส่แต่รอบแรกเขาย่อยสลายเป็นดินไปเบิดแล้วจ้าก็เลยบ่ใส่อีก แต่ว่าขั้นตอนนี้สิมาผสมแกบใหม่ผสมแกบอีกแล้วก็ ผสมปุ๋ยคอกเข้าไปอีก เติมเข้าไปสารอาหารคือเขาเบิดไปแล้วจ้ารอบที่สองเราก็ต้องปรุงดินใหม่อีกจ้าเพียงแต่ว่าเราบ่ได้รองพื้นด้วย เศษไม้ใบหญ้าแต่ว่าถ้าผู้ใดสิเฮ็ดใหม่คือ แปลงอยู่กับดิน แปลงยกแค่แบบนี้หรือว่าแปลงยกขอบที่อยู่กับดินก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องเฮ็ดขึ้นมาใหม่พี่น้องต้องใส่เศษไม้ใบหญ้าหรือว่าต้นกล้วยก็ได้เด้อพี่น้องห้องหลายๆจ้ะหลายเท่าใดแห่งดีจ้ะเพราะว่าต่อไปเขาสิเปื่อยสิย่อยสลายแล้วก็สิบ่เห็นจ้ะบ่เห็น เขาสิย่อยสิเปื่อยสลายในรอบผักเดียวเท่านั้นจ้ะพี่น้องเฮาปลูกผักแค่รอบเดียวเท่านั้น เฮาเอาผักออกพี่น้องไปขุดเบิ่งเลยจ้ะไปขุดเบิ่งขุดปีนขึ้นมาเลยเพราะว่ารอบรุ่นเฮาปลูกใหม่เฮาก็ต้องขุดดินปีนขึ้นมาอยู่แล้วจ้ะบ่เห็นจ้ะบ่มีแล้วจ้ะเขาสิย่อยสลายไปแล้ว เดือนกว่าเขาสิย่อยสลายแล้วจ้ะเพราะว่า ในหันคือถือว่าเฮาสร้างแหล่งอาหารให้ปวกไส้เดือนเขาสิมาคอยซอยกันทำงานจ้ะมาซอยกันทำงาน ถือว่าเฮาสร้างแหล่งอาหารไว้ให้ปวก ไว้ให้ไส้เดือนเขามาอยู่สร้างที่อยู่อาศัยให้เขาว่าเขาสิเขามาอยู่แล้วเขาก็สิมาทำหน้าที่ทำงานแทนเฮาเขาสิมาย่อยสลายเศษพวกนั้นให้เป็นดินจ้ะให้เป็นดิน เป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องสิทำแบบนั้นถ้าในแปลงที่เริ่มใหม่ให้พี่น้องลองเศษไม้ใบหญ้าไปแล้ว ให้พี่น้องขุดดินใส่ก่อนเด้อจ้าเด้อให้เอาดินใส่ก่อนคือฝุ่นนี่ปุ๋ยคอกนี่เฮาสิบ่ใส่พร้อมกันกับหญ้าจ้าเพราะว่ามันสิเกิดความร้อนจ้าเพิ่นสิเฮ็ดให้ เพิ่นสิย่อยสลายช่วงเพิ่นสิย่อยสลายเพิ่นสิเกิดเป็นตีเป็นความร้อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเป็นปุ๋ยนะจ้ะเพิ่นก็สิเป็นความร้อนจะเป็นปุ๋ยหมักเว้าง่ายๆคือเป็นปุ๋ยหมักถ้าเป็นปุ๋ยหมักเฮาสิหมักไว้โดนเป็นเดือน2เดือน3เดือนเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือสูตรนี้คืออยู่สวนสิเฮ็ดแต่เฉพาะสูตรสิเฮ็ดแบบนี้เลยจ้าพี่น้องสิแบบว่า เฮ็ดแล้วก็ปลูกผักไปเลยจ้าบ่มีปัญหาจ้าบ่มีปัญหาเฮ็ดมา2-3 ปีแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิปรุงดินที่ผ่านการปลูกแล้วเก็บผักออกเบิดแล้วจ้า เศษไม้ใบหญ้าที่ห้องข้างล่างเขาย่อยสลายเป็นดินแล้วจ้าเขาย่อยสลายเป็นดินแล้วมื้อนี้สิมาเติมใหม่เติมใหม่ก็คือสิเติมแกบจ้าพี่น้อง ก็คือสิเติมแกบจ้า เติมแกบจ้าพี่น้อง เติมใหม่ก็คือสิเติมแกบนี่แหละจ้าเติมแกบเพราะว่าเติมแกบให้เขาล้วนฟุ้ยจ้าพี่น้องเติมแกบให้เขาล้วนฟุ้ยเพราะว่า ดินเฮา ก็สิเบิดไป เรื่อยๆเพราะว่าหยังเพราะว่าเขาไปนำรากผักจ้า <laughs> รากผักเฮาเก็บผักเฮาเก็บหยังเวลาเฮาดึงหญ้าดึงหยังออกดินเฮาก็ออกไปนำจ้าดินเฮาก็สิเหลือน้อยลงน้อยลงก็ต้องเติมไว้จ้าเติมแกบไว้จ้าพี่น้องเติมแกบใส่ให้เขาล้วนฟุ้ย แกบสอบนึงจ้าพี่น้อง เติมแกบ แล้วก็สิมีปุ๋ยคอกจ้ะพี่น้อง ตัวนี้อยู่นี่สิใส่ขี้ไก่เป็นหลักจ้ะขี้ไก่ เป็นหยังคือบ่ใส่ขี้งัวขี้ควาย ขี้ควายดีกว่าขี้งัวจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นขี้งัวนี่อยู่นี่สิบ่ใส่ขี้งัวหนึ่งขี้งัวจะเข้ม เข้มถ้าเฮาใส่ปริมาณที่มากไป ก็บ่ดีคำนวณยากจ้ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างผักก็ตกโรคง่ายจ้ะพี่น้อง เพิ่นเข้ม เพิ่นตกโรคง่ายจ้ะ ใส่กับผักสิบ่ค่อยใส่จ้ะ แล้วอีกอย่างขี้งัวขี้ควายก็เกิดหญ้าจ้ะพี่น้อง <laughs> หนึ่งก็คือเขาเกิดหญ้าจ้ะอยู่นี่ก็เลยใส่ขี้ไก่จ้ะใส่ขี้ไก่ขี้ไก่กับขี้ไก่อยู่คอกเจ้าของจ้ะพี่น้องขี้ไก่แบบเพียวๆคันขี้ไก่สิใส่คู่เดียวจ้ะพี่น้องสิใส่คู่เดียวจ้ะใส่คู่เดียวเพราะว่า เพิ่นเป็นขี้ไก่เพียวๆบ่ได้ผสมแกบไว้ในคอกจ้ะพี่น้องก็เลย คันใส่หลายเพิ่นสิเข้มจ้ะพี่น้องใส่คู่เดียวจ้ะใส่คู่เดียว แล้วก็คลุกเข้าคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วถ้าเฮาสิปลูกหยังเฮาก็ปลูกเลยจ้ะแต่ว่าถ้าเฮาสิ ปลูกหยังถ้าเฮาปลูกแล้วเฮาก็จะใส่เศษ ใส่ฟางหรือว่าใบตะไคร้อยู่นี่จะใส่ใบตะไคร้เพราะว่าปลูกตะไคร้หลายจ้ะพี่น้องใส่ใบตะไคร้ โปกข้างบนอีกจ้ะพี่น้องคุ้มตั้งหากอีกข้างบนอีกจ้ะ คุ้มข้างบนตั้งหาก ตัวนี้ก็จะคลุกเข้าให้เขาเข้ากัน แล้วก็ปลูกได้จ้าบ่ได้เฮ็ดแบบนี้บ่เป็นหยังจ้าบ่มีปัญหาจ้าพี่น้อง จะบ่มีปัญหาเรื่องดินเค็มเกินหรือว่า เรื่องผักเหลืองผักเปี้ยผักตายจะบ่มีปัญหาได้อจ้า เพราะว่า อยู่นี่สิบ่หมักปุ๋ยจ้าสิบ่หมักปุ๋ยสิเฮ็ดแบบสูตรนี้ก็สิปลูกเลยจ้าตลอด สิบ่หมักปุ๋ยจ้าอยู่นี่สิบ่หมักปุ๋ยสิหมักใส่ในแปลง ใส่ในแปลงเลยจ้าสิหมักใส่ในแปลงเลยสิเฮ็ดแบบว่า บ่ได้เฮ็ดเกษตรแบบ บ่ได้เชิงวิชาการอิหยังมากมายจ้า <laughs> เฮ็ดแบบพอเพียงจ้าอยู่นี่หา วัสดุเหลือใช้ วัสดุเหลือใช้คือเศษไม้ใบหญ้าคือ ขอบแปลงจั่งซี้ก็หาหยังได้ก็เอาอันนั้นล่ะพี่น้องมาเฮ็ด <laughs> ไม้ไผ่จ้า ไม้ไผ่เก็บเศษไม้ไผ่ไม้หยังได้ก็เอามาเฮ็ดคือบ่ได้เน้น ให้แบบว่ามั่นคงอิหยังมากมายจ้าพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้า คือ บ่ได้วิชาการแล้วก็บ่ได้เน้น สิ้นเปลืองจ้าพี่น้องบ่ได้เน้นสิ้นเปลืองจ้า บ่ได้เอาที่มันสิ้นเปลืองจ้าพี่น้องเอาที่ เฮามีจ้า เอาที่เฮามี เฮามีหยังเฮาก็ใส่อันนั้นล่ะจ้าพี่น้อง เฮาผสมแกลบดูๆเพิ่นสิเฮ็ดให้ดินบ่แน่นดินร่วนซุยปลูกผักนี่สิปลูกผักสมัยนี้สิบ่พรวนดินกันแล้วจ้า สมัยนี้ปลูกผักสิบ่ค่อยพรวนดินกันแล้วจ้าพี่น้อง คือปลูกแล้วก็คือปรุงดินรอบเดียวก็คือปลูกแล้วก็คือแล้วเลยมีแต่รอเก็บผลผลิตมีแต่รดน้ำแล้วก็รอเก็บผลผลิตเท่านั้นจ้า บ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นปลูกเพิ่นสิ ปลูก แปะผักบงผักเพิ่นสิเหน็บไปเลยเด้อจ้าเพิ่นสิเหน็บไปแล้วเพิ่นสิมา คุ้ม พอแต่ผักงามผักติดเพิ่นค่อยสิเอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ข้างบนแม่นบ่จ้า <laughs> แต่ว่าสมัยนี้คือเฮ็ดแบบสำบายเฮ็ดแบบ เริ่มต้นจากอิหยังที่มันยากๆแต่ว่าคือสำบายภายหลังเนาะจ้ะเนาะสำบายภายหลังก็คือว่า เฮาปรุงดินรอบแรกรอบเดียวก็คือจบจ้ะพี่น้องเฮาปลูกไว้แล้วก็คือแล้วมีแต่รดน้ำมีแต่ได้เก็บผลผลิตเลยจ้ะเฮาเฮ็ดแบบให้มันง่ายๆจ้ะให้มันง่ายๆที่หลังจ้ะพี่น้องมันสำบายจ้ะพี่น้อง สมัยซุมื้อวิวัฒนาการปรับประยุกต์ใช้เฮ็ดให้สำบายขึ้นกว่าเก่ามีเวลานอนเว้นบ่ง่ายๆเฮามีเวลาพักผ่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮามีเวลาพักผ่อนจ้ะ ง่ายๆแบบนี้นะจ้าปรุง แต่ว่า อันสิบ่ว่าในผักจ้ารอบนี้สิเอาผัก อันนั้นมาแปะจ้าพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แล้วก็เกลี่ยดินให้เสมอเสมอแล้วก็สิเอา ใบตะไคร้มาคลุมใบหญ้ามาคลุมแล้วก็สิเอาผักมา แปะมาบ่งเลยได้จ้าได้อพี่น้องแบบนี้จ้า ง่ายๆบ่ได้ยากอีหยังจ้าขั้นตอนแรกกับขั้นตอนตอนนี้ ก็บ่ได้แตกต่างกันสิแตกต่างกันเฉพาะถ้าผู้ใดเริ่มต้นใหม่เริ่มเฮ็ดแปลกใหม่ ขั้นตอนข้างบนก็แบบนี้คือกันจ้านี่เอาดินใส่แล้วก็เอาแกบมาใส่แล้วก็เอาฝุ่นใส่แล้วก็ผสมแค่นี้จ้าง่ายๆบ่ได้ใส่อีหยังมากมาย แต่ว่าข้างล่าง ถ้าเป็นแปลงใหม่ ถ้าเป็นแปลงยกขอบแบบนั้นถ้าเป็นแปลงใหม่หรือว่าเป็นแปลงยกแค่แบบนี้ก็ตามถ้าเฮ็ดใหม่ เอาเศษไม้ใบหญ้ามารองข้างล่างก้อนหลายๆจ้าเพื่อว่าสิให้เขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นในมือข้างหน้า เพราะว่าอาศัยจ้าอินทรีย์เฮาเฮ็ดอันอินทรีย์เฮาต้องอาศัยเศษไม้ใบหญ้าจ้าพี่น้องต้นกล้วย ก็แฮ่งดีจ้า ต้นกล้วยก็หลายคือกันอยู่นี่หลายๆแปลงก็ใส่ต้นกล้วยคือกันจ้าถ้ามีหญ้าก็เอาหญ้าที่เฮาเสียออก วิธีการกำจัดหญ้าคนมาสวนบอกว่าสวนคือแปลนแท้ มันบ่มีหญ้าเห็นจ้าพี่น้องเพราะว่าหญ้าเอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักเบิดพี่น้อง <laughs> ปุ๋ยก็คือหญ้าหญ้าก็คือปุ๋ยนั่นแหละจ้าพี่น้องกำจัดหญ้าด้วยการเอามาทำปุ๋ยจ้าพี่น้องมีหญ้าเฮาก็เสียออกโศกออกเฮาเสียโศกออกกองไว้แล้วเฮาก็เอาผ้าคลุมอาทิตย์เดียวเขาก็ตายเขาก็เน่าก็เปื่อยเฮาก็ไปใส่กระถางเอาใส่แปลงจ้าพี่น้อง เฮาเอาปุ๋ยมาเป็น เฮาเอาหญ้ามาเป็นปุ๋ย เป็นอินทรีย์ อยู่นี่มันสิบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยจ้าเพราะว่าใส่เศษไม้ใบหญ้าเฮานี่ล่ะ ผลิตปุ๋ยใส่ให้เพิ่นเกิดขึ้นมาโลดหญ้า อย่าไปย้านเพิ่นอย่าไปรังเกียจเพิ่นจ้าพี่น้อง มีหญ้าก็ซ้ำมีปุ๋ยจ้าพี่น้องบ่ได้ซื้อ ประหยัดต้นทุนปลอดภัยจ้า <laughs> คนมาเห็นอยู่สวนเป็นแปลนคือแปลนคักแท้หญ้าบ่มีหญ้าบ่มีจ้า หาลางเที่ยหาหญ้าสิใส่แปลงผักก็บ่มีพี่น้องได้ไปหาซ้าวหา ลักอยู่แปลงผู้อื่นมาใส่ <laughs> หาหญ้ามาใส่แปลงผักจ้าพี่น้อง <laughs> เฮ็ดง่ายๆได้อจ้าเด้อปรุงดินเฮ็ดสูตรเดียวกันนี่ล่ะจ้าเฮ็ดสูตรเดียวกันถ้าผู้ใดเริ่มแปลงใหม่ก็แค่ว่าเอาเศษไม้ใบหญ้าหรือว่าต้นกล้วยมารองข้างล่างแล้วก็เอาดินมาใส่แล้วก็เอาแกบมาใส่แล้วก็เอาฝุ่นมาใส่แล้วก็คลุกเคล้ามันเข้ากันแค่นี้ก็ปลูกได้เลยจ้า แต่ว่าเศษหญ้าเศษไม้ใบหญ้าที่อยู่ข้างล่างที่เฮารองแต่รอบแรก หนึ่งคือว่าห้ามเอาปุ๋ยไปห้ามเอาปุ๋ยคอกเอาฝุ่นเอาปีขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายไปใส่พร้อมกันกับหญ้าเด้อพี่น้องเด้อให้ห้องดินซะก่อนจ้า ให้เอาหญ้าปูลงเอาเศษไม้ใบหญ้าปูลงแล้วเอาดินเขาซะก่อนจ้าพี่น้องเอาดินเขาซะก่อนเฮาก็จั่งค่อยเอามาใส่ข้างบนเอาแกบเอาฝุ่นขี้งัวขี้ควายขี้ไก่มาใส่ข้างบนพร้อมกันกับดินแล้วก็ผสมให้มันเข้ากัน จังสิบ่เกิดความร้อนจ้าพี่น้องอันนี้คือเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบสูตรเร่งด่วนแบบใส่เลยจ้า เฮ็ดปุ๋ยหมักไปในตัวจ้าเอิ้นว่าปุ๋ยหมักคือกันแต่ว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักสูตรเร่งด่วนสูตรใส่พร้อมจ้าบ่แม่นว่าปุ๋ยหมักเฮ็ดเป็นกองไว้ อายุ3เดือน4เดือน2เดือน3เดือนจังได้ใส่อันนั้นมันเสียเวลาจ้าเสียเวลาคือเฮ็ดสูตรนี้ใส่มา2 ปี3 ปีแล้วจ้า ก็แค่นี้จ้าง่ายๆแค่นี้ล่ะผักงามได้ก็เพราะว่าหญ้าหญ้างามได้ก็เพราะว่าผัก <laughs> เกื้อกูลจ้าหมุนเวียนอยู่ในนี่แหละเอาหญ้ามาเป็น ปุ๋ย ง่ายๆจ้าพี่น้องเอาหญ้ามาเป็นปุ๋ย บ่ได้ทิ่มจ้าหญ้าบ่ได้ทิ่มหญ้าอึดจ้าอยู่สวนนี่หญ้าอึด ก็แค่นี้แหละจ้าการสูตรการปรุงดินก็ง่ายๆบ่ได้ยากจักเม็ดจ้านี่ผักงามชั่วจ้างามผักงามพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังอีกจ้ามีตั้งแต่รอเก็บผลผลิตรดน้ำแล้วก็รอเก็บผลผลิต แค่นี้แหละจ้าพี่น้อง <laughs> เคล็ดลับดีๆมาเว้าสู่กันฟัง จากประสบการณ์ดีๆก็เฮ็ดมาแบบนี้ตลอดละจ้า2 ปี 3 ปีแล้วบ่ได้มีปัญหาหยังดอกจ้ามันบ่ได้เอิ้นว่าปุ๋ยหมักเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หญ้ากับปุ๋ยคอกเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วเฮาก็กองไว้คุมไว้อันนั้นเพิ่นสิเกิดความร้อนอันนี้เฮาบ่ได้คุมจ้า เฮาบ่ได้คุมแล้วเฮาก็ผสมกับดินแล้วดินนี่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายถ้าถือกันกับดินคลุกเข้ากันเข้ากับดินกับแกบแล้วจังซี่สิบ่มีปัญหาจ้าเขาสิบ่เกิดความร้อนจ้าเพราะว่าเขาอยู่ข้างบนเขาระบายความร้อนได้จ้าพี่น้อง เคล็ดลับก็มีส่ำนี้ล่ะจ้าเคล็ดบ่ลับจ้า ก็บ่ได้มีเคล็ดลับอีหยังมากมายดอกจ้าอยู่นี่บ่เคยกักความรู้ผู้ใดมาถามหยังก็บอกเบิดจ้าพี่น้องสิกักไว้เฮ็ดอีหยังภาษาความรู้ซื่อเนาะพี่น้อง เพิ่นเอาไปแล้วคันเพิ่นค้านเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าล่ะ <laughs> อันนี้คุยอยู่กับความขยันความอดความทนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคน